มาค่ะมาค่ะโคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือต้มซุปไก่ฟักมะนาวดองนะคะเพื่อนๆดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ลองไปทำกินกันได้นะคะ อร่อยๆนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะสีสันน่ากินมากๆจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันได้เลยนะคะ มาค่ะแอนแอนแอนนี่นะคะ ก็จะเป็นฟักนะคะ นี่นะคะ มีลูกตาด้วยนะคะ <laughs> 2 ลูกตา ประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผ่าครึ่งกันนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็ทำการปอกเปลือกนะคะ เพื่อที่จะทำต้มฟัก มะนาวดองนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เราก็จะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันเลยนะคะ สำหรับฟักลูกนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกตาเลยนะคะ ดูสิคะ มี2ตาเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดจุกนะคะ แล้วก็ผ่าปอกเปลือกกันนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ นี่นะคะ เราก็ วางตั้งแนวนี้นะคะ แล้วก็ฝานเอาเปลือกออกนะคะ เปลือกมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ ก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ เราจะหั่นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะทำการแกะสลักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราหั่นฟักกันก่อนนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ นี่นะคะ หั่นเอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขอแกะสลักประมาณนี้นะคะ ไม่ได้สวยอะไรนะคะ แกะเพื่อให้มันมีลวดลายนิดนึง <laughs> ระวังมือนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขูด แคะแกะเกาไปนะคะ <laughs> นี่นะคะ หั่นปอกเปลือกเอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะหั่นประมาณ1กะละมังเนี่ยนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำแบบไหนก็ได้นะคะ ให้มันสวยงามอย่างที่เราอยากจะทำน่ะ มันก็กินอร่อยดีเหมือนกันนะคะ แฟงเนี่ยก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆลอง search หาดูได้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ผลไม้ผักพืชผักผลไม้มีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็แกะแบบประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> 1 กะละมังนะคะ พอแล้วนะคะ นี่ มาค่ะ นี่นะคะสำหรับวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ฟัก 1 ถาดนะคะ นี่นะคะ แกะสลักล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ฟักชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ เนื้อไก่อกไก่นะคะ ประมาณ 5 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ เราไม่ได้หั่นนะคะ เราใช้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยมะนาวดองนะคะ1ถ้วย <laughs> ก็จะมี2ลูกนะคะ เพื่อนๆ เราก็ใช้มะนาวดองนะคะ เสร็จแล้วก็ต้นผักชีนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ชูรสน้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี่ก็เป็น เราแช่น้ำไว้นะคะ เห็ดหอม น่ากินมากๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่านะคะ ที่เราจะทำน้ำซุปนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป เข้าครัวลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่กระเทียม รากผักชีนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย เนื้อไก่นะคะ ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ ในระหว่างที่น้ำมันเดือดอยู่นี้นะคะ นี่นะคะ ไก่ 5 ชิ้นนะคะ เราก็จะใส่เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ใส่ตอนที่น้ำมันเดือดๆนะคะ เพื่อนๆ มันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรนะ เหม็นคาวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆ ตุ๋นด้วยไฟปานกลางนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ชิ้นไก่ใหญ่ๆเลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่รสดีนะคะ แล้วก็ ชูรสนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ โคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมนะคะ บีบเอาน้ำออกนิดนึงนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พอบีบน้ำออกเนี่ย พอเราใส่ไปในหม้อนะคะ น้ำซุปมันก็จะเข้าไปในตัวของเห็ดหอมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ดูสิคะ สีน่ากินมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครสนใจเมนู ต้มซุปไก่ใส่ฟักมะนาวดองนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ ชิ้นฟักนะคะ ฟักที่เราล้างแกะสลักไว้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทยอยใส่ไปได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หอมหอมนะคะ หอมน้ำซุปมากเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราใส่ฟักหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ปิดไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้เนื้อฟักกับเนื้อไก่นะคะ มันสุกนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเปิดฝาหม้อดูกันนะคะ นี่นะคะ แอนแอนน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ หอมหอมนะคะ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ เด้งๆฉ่ำๆเลยค่ะ <laughs> เด้งๆ น่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ ดูสิคะ เนื้อไก่เป็นเนื้อไก่เลยนะคะ <laughs> ฟักเป็นฟัก ไก่เป็นไก่เลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาขอชิมรสชาติน้ำซุปกันนะคะ ว่าโอเคไหมนะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อย สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่มะนาวดองได้เลยนะคะ น้ำมะนาวดองนะคะ เราจะใช้หมดเลยนะคะ ทั้ง2ลูกนะคะ มะนาว2ลูก แล้วก็น้ำ1ถ้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่หมดเลยนะคะ อย่าให้มะนาวแตกนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามะนาวแตกแล้วมันจะขมนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ผักชีนะคะ ผักชีโรยหน้านะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมๆนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หากใครสนใจเมนูนี้นะคะ ต้มซุปไก่ใส่ฟักมะนาวดองนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ไก่เด้งๆฉ่ำๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ชิมน้ำอีกสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ สุดยอดจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ปิ่นโตก่อนนะคะ เพื่อนๆ สำหรับถ้วยแรกนะคะ ก็จะเป็นปิ่นโตนะคะ ตักไป เตรียมถวายพระนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูต้มซุปไก่ใส่ฟักมะนาวดองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again next time แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ